คนนี้ดูทางนะคะนี่ วันนี้เราจะพามาทัวร์นาเรานะ อืม ยีชา ฮ่าปล่อยซาติเต้นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราเปิดก่อน มีรถตามมาสองคัน นี่ นี่คือแบบทางเข้านะคะ ก็จะแบบ ดูดูดู วิวข้างหลังคือสวยอะ ได้ป่ะ คนนี้ดูทางนะคะนี่ สำหรับ ท้องนา สวยงามมาก นี่นะเราก็มาแว้นกับแม่นะคะ เป็นไง สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ ข้างหลังเรานี้นะคะ เป็นนาของปู่เราเอง ดูทุกคน วันนี้เราจะพามาทัวร์นาเรานะ อืม ภาษากะเหรี่ยงเนี่ยนาเขาเรียกว่าช้อยนะคะ <laughs> ไปค่ะ นี่เราจะมีแบบไกด์อีกคนมานะ นี่นะคะเราจะมาแนะนำน้องติมนะคะ ไกด์ไกด์นำเที่ยวของเรานำเที่ยวนา ไปค่ะนำ พบกับ ท้องนา อันสวยงาม โอ้ย
นี่
โอ้ ยีชา ยีชาเย่จะใช้เย่จะใช้แบบพุ่งจะพุ่ง จะใช้อะไร
ย่ามึงพวกข้าย่าเนาะกับพวกใช้นะ
เออกับจะพุ่งอะไร อันนี้คือแบบ ถึงเวลาต้องเกี่ยวแล้วเนี่ยแต่ว่า ฝนมันตกเนาะยังเกี่ยวไม่ได้ก็คือแบบเมื่อเช้าที่พุ่งแบบแคนเซิลงานนะคะโอ้ยตอนนี้ไม่ได้นะตอนนี้ไม่ได้นะตอนนี้ไม่ได้ฝนมันตกอยู่ไม่ได้นะไม่ได้นะเมื่อเช้าคือธุรกิจเยอะเลยค่ะ อืม อันนี้นะคะทุกคนนี้นี่นะ รวงข้าวน้องข้าวนะคะออกรวงสวยงามมาก นี่ก็แบบ อันนี้เป็นวิวทุ่งนาบ้านเรานะคะ เขาจะใช้ เป็นไงทุกคน สวยไหม ได้แบบ ธรรมชาติบำบัดด้วยนะคะ คือแบบ อย่างเงี้ย ดู คือเห็นภูเขาแบบอย่างเงี้ยโอบกอดเราแบบ โอบอย่างนี้เลยอะ ใช่ไหมคือ เวลามาธรรมชาติเมื่อไหร่เรามักจะพูดแบบภูเขาโอบกอดนะคะ เพราะว่ามันมันกอดเราจริงๆอะเออ มันบำบัดเราได้ดีมากเลย ใครที่แบบ อยากผ่อนคลายนะคะ ก็ต้องแบบมาหาธรรมชาติอยู่แบบเนี้ยมัน โฮ้ยมันดีมากเลยมันแบบ อืม วะ นี่นะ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  เป็นไง คือทุ่งนาสีเหลืองอลามพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบชาวนาเนาะคือหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ กว่าเราจะปลูกมาได้เนี่ยคือมันลำบากมากๆเลยฮ่าปล่อยซาติเต้พงแม่บึงเนาะ
เนาะ
ก็คือแบบทุกคนนะคะต้องรู้ข้าวเอ้ยต้องรู้ข้าวไว้แบบต้องรู้ค่าของการกินข้าวนะคะ กว่าข้าวแต่ละเม็ดมันจะออกมาเนี่ย ชาวนาเขาลำบากมากๆเลย อยากกินทิ้งกินขว้างนะ
เนี่ยมันมันจะมีคำเนาะที่ก่อนจะกินข้าวอ่ะ
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่างอ่ะ
อย่ากินทิ้งขว้าง
เป็นของมีค่า
ชาวนาเหนื่อยยาก
ลำบากหนักหนา
สงสารบรรดา
คนยากคนจน
ในโลกนี้
ที่ไม่มีกิน
ใช่กะ
โอ้โห
คนมั่ว ไปไปเดี๋ยวคือคือเขาก็ตอบไม่ได้แล้วเราก็ไปกันเถอะ เจ็บหัวเฮ้ย เจ็บหัวเฮ้ย ค่ะทุกคนนะคะ เราก็พาทุกคนมาดูนาของปู่เรานะคะ เป็นไงบรรยากาศดีมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะบรรยากาศดีเย็น เอออายุนะเรียนนี้อายุนะก็เกี่กันนะซึ่งอย่างนี้
อ่ะ
เออพอเลยไปซักกี้ก็ชาเบิ่งเนาะเก็บไว้ กับผู้กับเพื่อใจนั่งเมเก็บไว้
อยู่ไว้ เมเดผู้คุยใจนั่งไม่เพ
เออได้เดี๋ยวซึ่งเก็บแม่ชาเรานอนได้กี่ นะเออคนไหนอย่างนั้นนี่ ก็ เขาอยู่ที่เวนนะเออกับใครเอสซิล่าเนี่ยเออก็อยู่ละ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือไกด์ของเรานะคะเขาบอกว่าเขาอ๋อพูดไม่ได้แล้วก็พูดได้ประมาณนี้นะคะ ก็ คือ อันนี้ก็คือนาของเรานะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
เป็นอะไรนะพลงเมืองนาง
พอมึงนั่งก็ใต้ตุ่มเงา
เออพมึงงังไงแต่ตัวมิงอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย